สายติด
สวัสดีครับวันนี้เราก็
หลังจากวงวิวัฒน์ก็จะเป็นชื่อป้าย จังหวัดสุรินทร์โดยมีผู้ถือป้ายสองคน
มาชมบรรยากาศนะครับวันนี้ งานรับ
นะครับ คัดเลือกแล้ว
เออไม่ใช่งานรับ งาน
คือป้ายจังหวัดสุรินทร์จากป้ายจังหวัดสุรินทร์จะเป็นชื่อ
แห่ นะครับ ของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์มีผู้ถือป้ายสองคน
จังหวัดสุรินทร์นะครับ นักกีฬาได้รับเหรียญทองครับวันนี้นำช้างมา
หลังจากนั้น ต่อจากกระบวนป้ายจะเป็นช้าง วี ไอ พี นะช้าง วี ไอ พี ช้าง วี ไอ พี เนี่ยเดิมทีจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง ศึกษาธิการแต่ตอนนี้ท่านมาไม่ทันครับท่านอยู่ที่บ้าน ศูนย์เด็กเล็กป่าอยู่นะฮะทำพิธีเปิด ศูนย์สมุนไพรอีสานใต้อภัยภูเบศรอยู่นะครับ วี ไอ พี ก็จะมีท่านหลังจากนั้นก็จะมี วี ไอ พี โดย
นี่ก็บรรยากาศ
ท่านสสประกรณ์มุเจริญพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง
บรรยากาศครับวันนี้
และ วี ไอ พี ท่านณัฐพลเจริญพิวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสอง นะครับ ท่านคงจะมาไม่ทันเช่นกันเพราะว่ากำลังลงคะแนนที่สภาอยู่
พลายโคก
หลังจากนั้นตามด้วย วี ไอ พี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
บรรยากาศวันนี้ก็ช้างเยอะมากครับช้างเยอะมาก
ท่านสุวพงศ์กิติบัติพิบูลในช้างหนึ่งเชือก
ช้างเยอะมากวันนี้ก็
ช้างวี ไอ พี หนึ่งเชือกท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านพรชัย
นักกีฬาก็ขึ้น ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มุ่งเจริญพร แล้วก็ติดตามด้วยช้างวี
ก็กำลังจัดคิวจัดระเบียบอยู่นะครับ
ไอ พีของท่านดรสำเริงบุญโต
จัดระเบียบอยู่นะ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสาม หลังจากนั้นก็จะเป็นช้าง ท่านวีรชัยประเสริฐโส
จัดระเบียบสังคมอยู่เย่
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ จบจากช้าง วี ไอ พี ต่อด้วย รถประชาสัมพันธ์หนึ่งคันก็คือที่ผมกำลังพูด นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นขบวนช้างนักกีฬา
ควานช้างยิ้มหน่อยวะโอ้โน เออ เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว โอ้ช้างโบราณอีกแล้ว โอ้ ฮะ ทำไมทำไมต้องใช้ควานสองสองคน อ๋อไม่ชินใช่ไหม ผมผมรู้แล้วไม่ถามหรอกผมไม่ถามหรอก เออดู ฮะ โอ้ มันเดินตามผมดูเอา ได้กลิ่นหรอ อันนี้นักกีฬาชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อกล้วย <laughs> กินมา <laughs> ได้เหรียญอะไรครับ อ๋อแต่ไปแข่งที่นู่นมาใช่ไหม บรรยากาศทางนู้นเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อคล้ายๆประเทศไทย <laughs> อ๋อคล้ายๆประเทศเราเลยใช่ไหม เคยขี่ช้างไหมนี่ อ๋อเคยครั้งเดียวอันนี้ครั้งที่สอง เป็นยังไงครับรู้สึก ฮะ สั่นไหม โอ้ดาราตัวนี้ตัวนี้นี่ ก็ เป็นตัวนักกีฬาขึ้นรอแล้วครับรอแล้วครับ รอเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศวันนี้ครับ แล้วก็เตรียม ขบวน
ก็ขึ้นช้างหมดเกือบทุกคนเลยนะครับนักกีฬา นักกีฬาเรียบร้อยนะครับนักกีฬาเรียบร้อย เหลือแขก วี ไอ พี ครับ แขก วี ไอ พี เตรียมขึ้นเลยนะครับเตรียมขึ้นเลย
มาแล้วครับแขก วี ไอ พี เริ่มมาแล้ว
ท่านปณิดาท่านประกามาศ
นักกีฬานี่ขึ้น ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนักกีฬาขึ้นเสร็จเรียบร้อยต่อไปแขก วี ไอ พี ครับ เอารถออกหน่อยครับเอารถออกหน่อยครับ
อยู่ที่นี่มามายังครับวีรบล
ตรงนี้ไหม
วีรบลสัญชัยมายังลูก
ขายโค้กครับ แขก วี ไอ พี ครับ โค้กใส่น้ำแข็งไหมนี่ <laughs> นี่ครับ ยืนเรียงแถวสวยงามมาก นักกีฬานะครับ ผมก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเท่าไหร่นะ ว่าใครบ้าง นี่ครับบรรยากาศ ฮะควานแย้มไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีคนขึ้นร้องไห้ หิว <laughs> ก็บอกว่าหิว นี่ก็รอขบวนนะครับรอตั้งขบวน
กีฬาแล้วก็นักเรียนนะคะ
พอดีมี ผิด ผิดสายันนิดหนึ่งครับผิดเป้านิดหนึ่ง ครบหมดแล้วครับขึ้นครบหมดแล้วเหลือแขก วี ไอ พี
โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินตั้งขบวนก่อนเลยนะคะ ค่ะมาเลยค่ะตั้งตรงนี้เลยค่ะตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะวีรวัฒน์นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปน้อง น้องครับ เออน้องครับ น้องครับ อาโชว์กันเร็วโชว์เร็ว อ่ะเอ็กท่ากันเร็วเอ็กท่าเอ็กท่ายังไงเร็ว เอ็กท่าเร็วเอ็กท่าเร็ว เสียงดีมากเลย นิ่งนอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ